วันนี้พามาดูลูกใต้ใบหรือหญ้าใต้ใบนะคะ ลูกใต้ใบหรือหญ้าใต้ใบเนี้ยสรรพคุณของเขามากมายเลยนะคะ ทั้งรากทั้งใบทั้งลูก เป็นสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเป็นยาแก้ไข้ ลดความร้อนในร่างกาย ไข้จับสั่น ไข้ทับฤดู ไข้หวัดใหญ่นะคะ และที่สำคัญได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ที่คนรู้จักที่เขาเป็นหมอยานะคะ บอกว่าแก้ไข้ทับฤดูของสตรี แก้ตกขาวนะคะ ที่บ้านเนี่ยจะขึ้นหลังบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปลูกผักนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเขาก็จะงามมาก สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะเจอแต่ละต้นเนี่ย ยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาตายเพราะการฉีดยาฆ่าหญ้าหมดนะคะ ตอนนี้โชคดีมาก ยาพวกนี้เขาจะไม่ให้คน เอ่อ จะไปเก็บที่ป่าที่เขาอะไรซะมากกว่านะ เพื่อมาทำยาหรือมาตากแห้งนะคะ แต่หลังบ้านเนี่ย คือจะดีอย่างหนึ่งเขาจะขึ้นตรงแปลงผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีคนเดินผ่านเดินเหยียบหรือหมาแมวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะยาสมุนไพรบาง บางอย่างเขาถือไม่ให้คนเหยียบคนเดินผ่านหมาแมวเดินผ่านอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความเชื่อทาง ทาง เอ่อ คนโบราณโบราณนะคะ แต่เรื่องแก้ไข้ทับฤดูเนี่ยได้ยินมานานแล้ว พอได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะตอนเด็กๆเคยเป็นไข้ทับฤดูเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะคะ ใช้ตัวอื่นผสม เราไม่กินสมุนไพรไทยเชิงเดี่ยวในเวลานานๆนะคะ และไม่ศึกษาก็ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรนะคะ ลูกใต้ใบ มะนาว ตะไคร้ ต้มทานกันใช่ไหมคะ เห็นได้ยินข่าวอยู่ อันนี้คือต้นไหมคะ ถอดรากได้เลย ไม่ต้องกลัวค่ะ หลังบ้านเยอะมาก ลองไปศึกษาดูนะคะ